ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นทุเรียนพวงมณีนะครับ อายุประมาณปลูกได้1เดือนนะครับ เริ่มแทงยอดมานะครับ แต่ก็ เริ่มมีอาการยอดแห้งนะครับ แล้วก็ใบร่วงนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะ อะไรครับ อาจจะเป็นเพราะ แมลงก็ได้นะครับ แมลงพวกที่เป็นแมลงปากดูดนะครับ เช่น เพลี้ยจักจั่นนะครับ เพลี้ยไฟลายแดงนะครับ แต่ว่าสาเหตุนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ 2ครับ อาจจะขาดน้ำนะครับ เมื่อขาดน้ำนะครับ ก็อาจทำให้ยอดแห้งได้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้มาลดน้ำดูนะครับ มันก็ เริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงฝนนะครับ มันก็เสี่ยงการขาดน้ำได้เหมือนกันนะ เพราะว่า เราไม่รู้ปริมาณน้ำที่ฝนตกลงมานะครับ ว่า เยอะหรือน้อย มากแค่ไหนนะครับ มันก็อาจจะทำให้ขาดน้ำได้นะครับ แล้วก็กรณีที่3ก็คือ ปุ๋ยเกินนะครับ อาการปุ๋ยเกินก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนอาการขาดน้ำนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับ ใบเขาก็จะไม่เป็นขอบๆแบบนี้นะครับ เหมือนอาการปุ๋ยเกินนะครับ มันก็เป็นได้ทั้ง3อย่างนะครับ เพราะว่า อาการ ปุ๋ยเกินมันก็ทำให้เหมือน ขาดน้ำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีไหนนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะได้มาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ เพราะว่าบางที ก็วิเคราะห์ไม่ถูก ก็มีนะครับ ถ้าวิเคราะห์ไม่ถูกเราก็แก้ไม่ถูกจุดนะครับ ทุเรียนก็จะไม่หายนะครับ ต้องแก้ให้ถูกจุดนะครับ ผมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ น่าจะ3อย่างนี้นะครับ ไม่แมลง ก็น้ำ หรือปุ๋ยนะครับ แต่ว่าปุ๋ยผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า มาจากร้านนะครับ ผมก็ปลูกเลย แล้วก็มันก็ แทงมายอดชุดหนึ่งแล้วนะครับ มันก็ใบไหม้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ นี่คือชุดที่2นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ไหม้หมดทั้งหมดนะครับ แต่ก็ต้องมารอดูว่ามันขาดน้ำจริงไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองรดน้ำทุกวันนะครับ ต้นนี้ เพราะว่าต้นอื่นมันก็ไม่มีปัญหานะครับ มีต้นเดียวนะครับ ซื้อมาพร้อมกันนะครับ พวงมณีนะครับ เป็นต้นนี้ต้นเดียวนะครับ มันก็อาจจะเกี่ยวกับปุ๋ยกับน้ำนี่แหละครับ แมลงมันก็อาจจะ ไม่ใช่เสมอไปนะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะ คาดเดาว่ามันเป็นแมลงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ต้องดูที่ดินด้วยนะครับ ว่าแห้งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบเยอะหรือไม่นะครับ ต้องมาวิเคราะห์ดูนะครับ นี่นะครับ ยอดก็เริ่ม มีอาการ แห้งแล้วก็ร่วงนะครับ ต้องวิเคราะห์ให้ถูกนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> มันเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าใครทราบนะครับ ช่วยคอมเมนต์ ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม